の絶景にふさわしい曲を送りましょう。
สวัสดีค่ะปอนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงตำแหน่ง carry กันนะคะ
私がこの長き夜を照らす
ตัวนี้คือ หลายคนอาจจะเห็นว่ามันเขียนว่ากินนารีใช่ไหมคะ
光を
แต่ว่าจริงๆแล้วเขาชื่อว่าคินนาระนะคะ
演奏の始まりよ。
มี skin ให้ยืมปะ <laughs>
ふさわしい曲を送りましょう。
เดี๋ยวลองดู skin นะคะ คินนาระนะคะ ก็คือความพิเศษของเขาคือตัว skill เขาจะสามารถเปลี่ยนสายได้ จะเปลี่ยนเป็นควบคุม heal พิเศษหรือว่าจะเป็น เนี่ยเขาจะมีห้าสายมั้ง สีเขียวจะเป็น heal นะคะสีเหลืองควบคุม อืม สีแดงเนี่ยความเสียหาย นี่ไง เนี่ย เพิ่มความเสียหายแก่ศัตรู ความเสียหายไปชิ่ง ชิ่งความเสียหายไปยังศัตรูใกล้เคียง เดี๋ยวรอบหน้าไว้เรามาดูกันเนาะ โห เดี๋ยวนะ ทำไมฝั่งตรงข้ามมีคนนี้อะ แล้วก็จะชนะไหมเนี่ย แพ้ตั้งแต่ skin แล้วอะ แล้วดูสิชื่อเขาแบบมันวุ้งแวบวุ้งแวบด้วยอะ ใครจะไปสู้ได้ก่อน รู้สึกแพ้ตั้งแต่เห็น skin นะ เฮ้ย skin มีเอฟเฟกต์
あなたもこの曲が悲しく聞こえるの？
พอเราตี stack ลดลงมาค่ะ จนถึงสีแดง รอบตัวเราจะระเบิดเป็น skill ประจำสีออกมา อย่างสีแดงอย่างเงี้ย มันก็จะระเบิดเป็น damage อะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับความพิเศษของตัวนี้นะ เนี่ยเห็นปะ มันจะระเบิดแล้วอันนี้ก็จะเป็นพิเศษนะคะ เป็นตัดเลือด อืม เดี๋ยวไว้เราอธิบายหลังจบเกมอีกทีนึงเนาะ มีอะไร ก็อุตส่าห์บอกให้กลับไม่กลับ ตัวนั้นมันมีตัวที่วาร์ปได้ โอ้เหลือจะเชื่อ skill พิเศษคือเราสามารถเปลี่ยนสาย skill ได้นะ โดยดูจากข้างบน เนี่ย มันจะดันดัน skill มาเรื่อยๆ อันต่อไปก็จะเป็น heal อะไรอย่างเงี้ยนะ
暗く長い夜がある。
Mage มันอยู่นี่แล้ว mage เราอยู่ไหนวะ โอ้ งงทำไม mage มันไม่ตามเลนตัวเอง เพิ่งเห็นบอก ไม่สงสัยบ้างหรอว่า mage มันหายไปไหน skill ปอสามารถตรงที่เป็นวงล้อมค่ะสามารถฮิวฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะเอฟไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามฝั่ง
この
คนข้างๆเออ
話
ป่าไปไหนวะอยากเห็น skin <laughs> ใช่ปะน่าจะเป็นป่าฝั่งโน้นปะที่ skin หรูๆ ไม่ใช่เออใช่วะ ทำไมเหมือนโฮตารุมันมองเห็นวะ เฮ้ยโอ้ปอมานาหมด มานาหมดยับเลยไม่มีมานาแล้ว
この調べを聞いて何かを思い出さない。
โอ้โห skill คุมหูวับหูวับก็สวย <laughs> อยากได้ใบฟรี skin สักร้อยใบอ่ะ คือแบบ อืม
暗く長い夜があるからこそ、朝の情景は明るく輝くのです。
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเรือปลาหมึก เมดมันอยู่นี่แก เมดมันอยู่นี่เมดเราอยู่ไหน เยอะเยอะเยอะแข่งก็แหละว่า frame rate ใครตก <laughs> กูจะเปิดให้ frame rate ตกให้ยับเลย <laughs> เลวจริงๆ เขาเหรอเรานี่แหละ
あなたもこの曲が楽しく聞こえる。
เดี๋ยวเรารอเคลียร์ creep อีกสักหน่อยนะ ไปกลางกันไหม ตามได้นะ ตามได้นะ ตรงนั้นปลอดภัยใช่ปะปลอดภัยชัวร์นะ ไปแล้วนะ เฮ้ย มีเรือปะอ๋อไม่มี เดี๋ยวไปช่วยกลางก่อนนะ ช่วยทันกลาง ตกใจหมดเลยปะวาน ตีดารุมะ เอาเหรอ ตีไม่ไหวไม่มีมานาตัว เทงงูมาอยู่ในป่า
穏やかな海は
เดี๋ยวพอเก็บมานาไว้เปิดอันติสักทีสองทีนะ โอ้โห หึไล่เหรอ ขอป้อมก่อนได้ไหมอ่ะ ค่อยไล่ ไม่มีมานาแล้วไม่มีมานาแล้ว มานาหมด มานาหมด
あなたも
โห เราบวกกันไม่รอเลยอ่ะ โห ถ้าเราอยู่นั่นเก็บหมดนะเนี่ย ไปเดินอย่างช้าเลย ระวังระวัง เอาบัฟมันไหม มีบัฟปะ ไม่มี เฮ้ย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  อืม มันน่าจะมี skill ให้เราอ่านเล่นหน่อยเนาะ อ๋อนี่ไง อยากดู ulti คินนาระบรรเลงท่วงทำนองแห่งอิซึกุชิมะทุกหนึ่งวินาทีจะร่ายรำท่วงท่าและปล่อยคลื่นกระจายออกเป็นวงกลม หรอ ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโดนเลยวะ
穏やかな海に穏やかな魂の
จะตายแล้วซุ เราไม่ช่วยเพื่อนจะดีเหรอ
長い夜だからこそ朝の情景は。
โอ้ยดีนะว่า skill เราเข้า เข้า heal พอดีอะ ว่าไม่งั้นแย่เลย ไม่มี ulti อะ หันไปย้อนเอาฮิวไม่ได้เลยวะ แอมแบ็ก มันไม่ได้ไล่ใช่ปะ นี่คืออะไรมอบตัว ไม่ไล่หรอกเสียเวลาเลือดเต็ม ลองเลือดเหลือสองหลอดดิ ไล่ให้ยับเลย <laughs> เลือดเหลือสองข้อ ไล่ยันบ้าน มานาจะหมดอีกแล้วว่า มาได้ปะ อยากได้มานา
この曲が悲しく聞こえるの。
เข้าทางไหนได้มั่งเนี่ย
穏やかな世にあっては穏やかな。
ตามึงดี นี่ไง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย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  โหเกือบตุย ข้างล่างข้างล่างไปช่วยหน่อยไป อ่า เลือดไม่เด้ง อืมมาไม่ ไม่ใช่มาไม่ทันอ่ะ skill มันไม่ทันอ่ะ skill heal อ่ะ ชูชูชู พอไหม ขอดูเลือดหน่อย เอาเหลือปลาวานอยู่ตรงนั้นแล้วคุจิระอันนึงอันนึงอันนึง ขอเลือดก่อน มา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 แล้วมาแล้ว
あなたにこの曲が悲しく聞こえる。
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
朝の情景は明るく輝くの。
ไปรีบดัน ว่าเทงูเทงูมาเทงูมา เมดเกิดปะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ อืม คาสโตโฟเกสึ ไม่คุ้น อันนี้เป็นซับนะคะ หมายถึงซับซับฝั่งเราอะนะ เดี๋ยวดูว่า
あなたもこの曲が悲しく聞こえるの？
อะไรยังไง แครี่ไปไหนวะ ไม่ใช่ อ๋อ เพิ่งมา เฮ้ย ตัวเดียวกันเลยปะเนี่ย อ้าว ไม่น่าไปถูจนตัวเองตาย ดูเดือดทั้งคู่
暗く長い夜があるからこそ。
ทำไม skill เขามาเป็นวงแบบนั้นเลยวะ อุ๊ยอุ๊ยตัวใหญ่อะ เข้าไปเลยเหรอ โอ้โห ซับเราเป็นบ้าปะวะเนี่ย ดูชิบหาย โอ้ซับ skin อย่างสวย สวยแบบมองไม่เห็นห่าเลยเลยอะวงวงศัตรูก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องมองแล้วอะ บาย อ้าว ซับเราไปอีกแล้วเหรอวะ เราไม่ได้รอดด้วยกันหรือ สวยเลย หลังหลังหลัง ซับซับซับกูโดนอยู่ซับ โอ้โห เหลียวมามองสักนิดนึงซับ เอ ไอ ป่ะวะ เหมือนไม่อยู่ในสายตา ทำไมเมื่อกี้ยิงไม่ออกวะ
穏やかな夜には。
อันนี้ที่ปอบุกเข้ามาเพราะว่าปรากฏเขาได้แล้วนะ มันต่างกันเรื่องเงินอยู่แล้ว
あなたの
อ๋อไม่มีมานาแล้ว
この調べを聞いて何か思い出さない？
องค์หญิงปะทอง เรามีป่าใช่ปะ จะได้ไม่ <laughs> จะได้ไม่เวทป่าเรา ถามก่อน อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าปอกดกดเลนได้แล้วนะคะ ถึง เข้าอย่างบ้าคลั่ง ปกติเข้าไม่ได้นะคะ มานี่มาอยู่ใกล้ๆนี่จะได้ฮิว
天下無双。封印、総国の断り。天下無双。
ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนตาย
無双、連携到来。封印、三種の神器。天下無双。敵の石像を破壊し。封印、詩人相。敵式神、討ち取ったり。天下無双。無双、連携到来。封印、総国の断り。敵式神、討ち取ったり。敵の石像を破壊した。
มานี่มากดเล่นเอ็นต่อ
敵の石像を破壊した。天下無双。
โอ้ยเอาบอทมาเป็นซับกูปะนี่
強力な援軍が戦場を進む。天下無双。
ว่าน่าจะบอททั้งทีมป่ะในแรงมีบอทด้วยเหรอ
天下無双。封印、詩人相。
จบเลยเหรอรีบจัง
完全封印。敵の石像を破壊。敵式神、討ち取ったり。封印、総国の断り。封印三種の神器。天下無双。封印、詩人相。一騎当選。完全封印。
รีบก็รีบ <laughs> รีบก็รีบด้วยแล้วกันน่าจะบอทนะเพราะว่าดูจากทรงเพราะว่ามันบุกบ้าเกินอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูประวัติน้องกันหน่อยนะยาวไหมโอ้ สี่ย่อหน้า <coughs> มาขอขอหนึ่งจิบคินาระนะคะท่านปู่การบรรเลงของข้าเมื่อครู่ท่านได้ยินหรือไม่ถ้าท่านได้ยินท่านจะรู้สึกเช่นไรและท่านจะประเมินอย่างไรกันนี่คือบทเพลงที่ข้าทุ่มเทให้ทั้งชีวิตเลยนะ เจ้าเด็กโง่แค่นี้ก็พอใจแล้วงั้นหรือ ท่านจะต้องทุบโต๊ะด้วยไม้บรรทัดยาวๆและทำท่าเคร่งขรึมสั่งสอนข้าแบบนั้นแน่ๆ แม้ข้าจะไม่สามารถพบเจอท่านปู่ได้อีกครั้ง ตายแล้วนะ ไม่สามารถคุยกับท่านปู่ได้อีก ข้าก็ไม่เสียใจที่จะเลือกจบเช่นนี้ ท่านที่ใช้เวลาถึงสิบปีในการสอนทฤษฎีและวิชาดนตรีให้กับข้า ทำให้ข้าเป็นนักปรับเสียงคนสุดท้ายในยุคที่มืดมิด ท่านเคยบอกว่าข้าต้องหาคำตอบด้วยตนเอง ตอนนี้เมื่อข้าพบคำตอบแล้วจึงได้รู้ว่าความจริงที่พันธนาการอยู่บนตัวของพวกเราทุกคน แต่ไม่ต้องห่วงนะ ข้าได้ปลดกุญแจมือเหล่านั้นออกแล้ว จากนี้ไปเสียงเพลงของข้าจะเป็นแสงสว่างแก่เกาะอิซึกุชิมะ ส่องสว่าง เส้นทางให้ผู้คนก้าวไปข้างหน้าตลอดไป เพื่อขับไล่คืนวันอันมืดมิดของเกาะอิซึกุชิมะที่แท่นบูชา ข้าได้ดูดซับพลังวิญญาณนับหมื่นพัน กลายเป็นนักบรรเลงผู้สร้างกฎในแสงระยิบระยับ ข้าเห็นพวกท่านแล้ว พี่หมิง พี่กวง และพี่เหอที่ได้พลีชีพในสนามรบตายหมดแล้วนะ บนเกาะบนเกาะว่ะ บนเกาะที่ปกคลุมไปด้วยความมืดมิดแห่งนี้ ข้าคิดถึงพวกท่านตลอดเวลา ทุกครั้งที่ใช้วิชาที่พวกท่านสอนต่อสู้กับเหล่าปีศาจ ข้ามักรู้สึกว่ามีพวกท่านคอยปกป้องอยู่เสมอไม่เคยจากไปไหน แต่พวกท่านก็เจ้าเล่ห์เกินไป ทำไมไม่อยู่กับข้าอีกสักหน่อยเล่า ทำไมอยู่ๆก็จากไปเหมือนไม่มีเยื่อใย ทั้งๆที่ข้าไม่ได้ยอดเยี่ยมเท่ากับทุกคน ยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายที่ต้องให้พวกท่านชี้แนะ ถ้าพวกท่านไปยังยมโลกด้วยกัน อ๋อ แล้วก็แช่งให้ตกนรกด้วยนะ very good อันนี้คือน้องสาวที่จริงใจ <laughs> จากที่อ่านนะคะ น่าจะเป็นน้องสาว มีความจริงใจสูง พอดื่มน้ำแกงยายเมิ่งก็จะลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกาะอิซึกุชิมะ และตอนนั้นข้าก็จะหายไปจากความทรงจำของคนที่ข้ารัก แต่ข้าต้องสืบทอดความตั้งใจของพี่ชายและพี่สาว แม้จะอยู่กับความเดียวดายไปตลอดกาล ข้าก็จะต้องบรรเลงต่อไป ข้าทบทวนเหตุผลอันยิ่งใหญ่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในใจ เพื่อให้ตัวเองมีกำลังที่จะบรรเลงอย่างกล้าหาญ จะไม่มีใครเข้าใจไหม หรือ จะมีใครเข้าใจไหมว่าผู้บรรเลงจะอ่อนแอและเศร้าโศกเพียงใดเมื่อต้องสูญเสียที่พึ่งพิงทั้งหมดไป พี่ลู่ ท่านที่ยอมทรยศเกาะอิซึกุชิมะเพื่อข้า ท่านที่ยอมถูกทุกคนด่าทอเพื่อข้า ท่านคงจะเข้าใจความรู้สึกข้าดีสินะ ข้าไม่รู้ว่าข้าจะบรรเลงเพื่อเกาะอิซึกุชิมะได้อีกนานแค่ไหน ไม่รู้ว่าเมื่อกลายเป็นแสงแล้วจะส่องประกายได้อีกนานเท่าใด สิบปี ร้อยปี หมื่นปี คิดถึงอนาคตอันไกลโพ้น โลกที่ข้าต้องปกป้องได้กลายเป็นรูปลักษณ์ที่ไม่คุ้นเคยอย่างสิ้นเชิง น่าสนใจยิ่งนัก แต่คงจะโดดเดี่ยวน่าดู พี่ลู่ ข้าไม่เคยเสียใจกับทางเลือกของข้า แต่ข้ากลุ้มใจ ข้าไม่รู้ว่าจะต้องบรรเลงไปอีกนานแค่ไหน ข้าวางบิวะลง ได้ยินท่วงทำนองอันไพเราะจากครอบครัวหนึ่งของเกาะอิซึกุชิมะ เจ้ามักจะกล่อมข้าเข้านอน ร้องเพลงให้ข้าเข้าสู่นิทรา บางทีคืนนี้ มันอาจจะพอเติมเต็มหัวใจที่ว่างเปล่าของข้าได้อยู่บ้าง สรุปสั้นๆนะก็คือ คนสนิทและครอบครัวน่าจะไปหมดแล้วนะฮะ พูดง่ายๆก็คืออยู่คนเดียวนะฮะสำหรับคินนาระเนาะ ก็น่าเห็นใจนะฮะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ carry นะคะ หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ เลนล่างอะ bottom นะคะ ถ้าเกิดสำหรับเกมนี้จะใช้คำว่า bot bot bottom เป็นเลนล่าง เป็นเลนสร้าง damage เนาะ สำหรับคินาระก็ต้องได้ทีมที่ดีพอสมควรเลยแหละ หรือไม่ก็อีกฝั่งบ้าๆหน่อยนะคะถึงจะถึงจะเล่นเกิดจริงๆ เพราะว่าปอรู้สึกว่า damage มันไม่ได้จัดจ้านเท่ากับพวกซากุระอะไรอย่างเงี้ย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีนะคะ